สวัสดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะวันนี้ขออนุญาตเปิดตัวสินค้าตัวใหม่เลยต้องขออภัยด้วยสำหรับข้อมูลที่ผิดพลาดนะที่เราแจ้งไปว่ามันเป็นตัว100 วัตต์คือเราเข้าใจว่าล็อตนี้เนี่ยทางโรงงานส่ง100 วัตต์มาให้เราแต่ว่าเป็นตัว90 วัตต์นะคะเป็นตัวนี้นะนี่นะคะคันนี้คันแรกค่ะกับ Zontes นะติดตั้ง
กับสีใหม่ สีไทเท
เรียบร้อยนะมี cover มาให้เรียบร้อยผ่านทำ
สีไทเท
cover สิ
cover นี่ไงดูนี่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 เลย
ปิด นี่นะคะ มี cover มาให้เรียบร้อยเลยนะเป็นประมาณนี้แต่ถามว่าชุดต่อไปรูปลักษณ์รูปทรงแบบนี้ก็จะมีเป็นตัว100
ข้างหน้าดูหน้าเลย
วัตต์
เป็นตัว100 วัตต์ใช่ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่จะแพงกว่า100
ใช่แต่ว่า
วัตต์เดิมเพิ่มขึ้นมาประมาณ
ทรงเดิม
ตรงเดิมประมาณ500เพราะมี cover ด้วยนะครับผมแล้วก็เลนส์ที่ใหญ่กว่านะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตัว90 วัตต์เนี่ยนะครับผมตัวนี้จะราคาเท่ากับตัว100
จะเป็นราคาเท่ากัน
วัตต์เก่า
พร้อม cover เลยเหรอ
พร้อม cover ด้วยครับไม่ต้องเพิ่มนะครับผมครับนะฮะ
ใช่เพราะว่ามันคือ90 วัตต์เราต้องขออภัยที่พี่ขวัญเปิดตัวไปเพราะว่าเราก็ลืมเช็คสินค้าแล้วก็ทางโรงงานเพิ่งแจ้งเราว่าล็อตนี้ยังจะเป็น90 วัตต์ก่อนนะแต่เดี๋ยวล็อตต่อไป
แต่ลำแสงบอกเลย 5%
แต่ล็อตต่อไปเนี่ยจะเป็นตัว100 วัตต์นะคะสำหรับมาให้เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้านะคะนี่นะคะเป็นตัวเลือกกับสำหรับลูกค้าที่ชอบทรงนะคะเป็นประมาณนี้เลยตอนนี้
adventure ดิบๆดูแบบลุยๆก็นี่เลยนะครับผมนะมีจัดทรงแบบมากมาย
ใช่ ตอนนี้พร้อมให้บริการลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักแชทมาได้เลยอันนี้พี่ขวัญบอกให้เปิดหัวค่ะนี่การเก็บงานการเดินสายไฟนะสำหรับรุ่น Zontes คันนี้นะพร้อมแตรด้วย
ก็ เสริมความมั่นใจให้กับ Zontes หน่อยนะครับผมก็การเติมไฟก็คือนะครับผมจะมีแต่ด้วยนะก็จะมี
ค่ะ
delay แต่จะมี delay ขาวกับเหลืองแล้วก็จะมี delay พักไฟสูงได้นะครับผมครับนะฟิวมีครบนะครับผมครับฟิวมีครบนะครับผมฮะส่วนการ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฝากสายไฟไว้ที่ไหนนะครับผมฮะเราไม่ตัดต่อสายไฟเราฝากสายไฟแค่1เส้นนะครับผมครับนะแค่นั้นเองนะผมฮะ
ใช่ค่ะ
เสริมความรับประกันรับความมั่นใจกับทาง Zontes เลยนะโอเค
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะมีแตรด้วยมาฟังเสียงแตรกันนะ โอเคนะครับผมครับนะ
โอ้ยนี่ยังไม่ได้ปิด
แล้วก็จะมีลำแสง
ขาวเหลือง
นะเราดูลำแสงเราดูลำแสงกันเลยไหม
เดี๋ยวให้พี่ขวัญปิดงานก่อนแล้วเดี๋ยวเรา
นะครับพักไฟได้ด้วยโคตรเจ๋งอ่ะโอเค
ไอ้นี่อีกทีหนึ่ง ใช่ เดี๋ยวพี่ขวัญเก็บงานก่อนแต่ว่าอันนี้เปิดหัวให้ดูว่าการเก็บงานการเดินสายไฟเป็นประมาณนี้นะคะ
ใครขับ Zontes ก็ฟังคลิปนี้ยาวๆไปเลยนะครับผมครับนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ราคาสำหรับตัว90 วัตต์ตัวนี้พี่ขวัญทำการตั้งไฟเรียบร้อยแล้วเอาเดี๋ยวเรามาดูที่ฉากเบื้องต้นก่อนดีกว่านะสวยนะเนี่ยตัวเนี้ยเขามีฝาครอบ cover มาให้เรียบร้อยเลย่
ใช ใช่มาดูกันว่า
นะสวิตช์จะอยู่ด้านนี้นะคะลำแสงจริงๆอ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันมากมายแล้วค่ะไฟร้านเรานะมีเส้น cut off หมดทุกกำลังวัตต์นะแต่เรามาเพื่อเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าเพราะลูกค้าชอบสอบถามมาว่าไฟเรามีแต่ทรงกลมหรอไม่มีทรงเหลี่ยมหรออันนี้เราเอามาเพื่อเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าว่าชอบแบบไหนรูปแบบไหนนะแต่กำลังไฟบอกได้เลยว่าไม่ต่างกันนี่คือลำแสงของ90 วัตต์นะคะเปิดไฟต่ำคือสีขาวค่ะเปิดไฟสีขาวอยู่รถเบียดปาดมากดพักไฟสูงขอทางได้เลยไฟสปอตไลท์ขึ้นเต็มระบบพร้อมไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งแบบนี้นะกรณีเดินทางไกลค่ะเจอฝนเจอหมอกอยากเคลียร์เส้นทางยกที่ไฟสูงค้างได้เลย
ต้องสตาร์ทเครื่องไม่เป็นไรถือว่ากดค้างแล้วกันโอเค
เอาต้องสตาร์ทเครื่อง ข้างล่างตัดเป็นขาวข้างบนเป็นเหลืองแบบนี้รถสวนมารีบปิดให้เขาทันทีนะ ตรงกลางปิดนะคะ สีเหลืองเนี่ยคือไฟสูง 100% หนูเห็นเขาดราม่ากันเยอะเลยสำหรับลูกค้าที่เปิดไฟสีเหลืองกลางวัน
มันก็ต้องรู้จักใช้ด้วยนะความเกรงใจด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าคุณพี่ขับในเมืองช้าๆไม่จำเป็นต้องเปิดสีเหลืองค่ะ สีเหลืองเนี่ยไว้สำหรับเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะ
เวลาเร่งรีบถือว่าเราเร่งคิดว่าเราเร่งจริงๆอ่ะเราก็ใช้ไฟเหลือง
ใช่ คือใช้ด้วยความเร็วอ่ะใช่ถามว่ามันดียังไงลำแสงนี้นะคะลำแสงนี้คือมันเสริมความปลอดภัยเวลาเราเดินทางเวลาไปต่างจังหวัดบางทีรถใหญ่ค่ะเขาเปิดเพลงในรถด้วยซ้ำเขามองไม่เห็นรถเราเขาไม่ได้ยินเสียงท่อรถเรานะ
เป็นไฟเปิดทางถูกต้อง
อย่างน้อยเนี่ยซอยลำแสงสีเหลืองเนี่ยให้มันเห็นกระจกหลังว่าอ๋อมีรถมารถเขาจะได้ไม่ต้องเบียดปาดมา อันนี้คือการใช้ไฟหนูจะแนะนำลูกค้าแบบนี้ตลอดนะ กดพักไฟขอทางได้เช่นกันสำหรับลำแสงสีเหลืองนะ แล้วก็มีโอกาสไปจ่อติดเขาหรือติดไฟแดงปิดทันที อย่าได้ไปแยงตาเขาเป็นประมาณนี้
ซอนเทสติดแต่โปรโมชั่น <laughs> ไม่โปรโมชั่นไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วก็ไม่เปิดไฟก็พักไฟขอทางอย่างเดียวก็ได้นะ ส่วนอันนี้คือ อย่าง Zontes เนี่ยเราไม่ได้เป็นโปรโมชั่นแตรเป็นติดแตรแยกต่างหากนะ ราคา 850 บาทนะอ่ะอันนี้ได้แตรไปด้วย
โอ้โหโคตรดัง
เอาละ
โอเค
เอาละสำหรับการเปิดตัววันนี้คันแรกเลยกับ Zontes นะ กับ 90 วัตต์ เราต้องขออภัยลูกค้าที่พี่ขวัญเปิดตัวไป เราเข้าใจว่าเป็นตัว100 วัตต์ เราไม่ได้คุยกับโรงงานก่อน แล้วก็บอกตรงๆว่าลืมเช็คของค่ะ แต่ล็อตต่อไปจะเป็นรูปลักษณ์รูปทรงแบบนี้ แต่เป็นตัว100 วัตต์ ราคาต่างกับ ชุดไฟสปอตไลท์ตัว100 วัตต์คู่เดิมเนี่ยแค่ 500 บาท แต่ถ้า 90 วัตต์ลูกค้าท่านใดที่มาติดอยู่ก็คือราคาเท่ากับตัว100 วัตต์ปัจจุบันเลย ลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหน เรามีให้เลือกหลากหลายค่ะสำหรับไฟร้านเราตอนนี้มีตัวเลือกมากมาย อย่าลืมไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์แบรนด์ KWN สวัสดีค่ะ